สวัสดีครับ อยู่กับผม MARU กับเกมไลน์วันพีซ เทรชเชอร์ครูซครับ วันนี้ผมจะมาตีดันไอ้โดมิโนครับ รักษาความปลอดภัยเข้มงวด อ่า อีลิทโอเค ใช้พลังงาน สิบห้า ครับ อ่า เงื่อนไขของดันนี้ก็คือ ไอ้กลุ่มต่อสู้กับกลุ่มฟันจะ เอ่อ จะอะไรอะ จะอ่อนพลังลงก็คือ ถ้าเราใช้กลุ่มฟันกับกลุ่มต่อสู้นะครับ พลังเราจะน้อยลง เพราะฉะนั้นผมจะใช้กลุ่มชกครับ ครั้งนี้ อืม กลุ่มนี้เลย อ่า ใช้ลีดเป็น ไอ้คิดครับ อืม เพื่อนก็เป็นเนี่ยนักบวชเนี่ยครับ อืม อุรุต โอเค รอแป๊บหนึ่งครับ อืม ก็มีด้วยกันเจ็ด turn ครับ อืม ดันนี้ถือว่ายากเลยนะ เพราะว่าตัวละครที่ต้องใช้ในการเคลียร์ดัน สามสิบ นะ ต้องเป็นกลุ่มยิง ซึ่งกลุ่มยิงในเซิร์ฟไทยก็ยังมีดีๆ น้อยอยู่มากเลย โอเค อืม turn ที่สองละ อ่า อืม อ่า turn ที่สามครับ รูปแบบ turn ก็เป็นแบบนี้ โอเค นี่ อ่า อ่า ดับเต่าเหลืองด้วยครับ อ่า turn ที่สี่ครับ เจอแรด อืม อืม เก็บ turn กับแรดก็ได้ อ่า อย่าเพิ่งตีมันตาย อ่า โอเค ตายแล้ว อืม นั่นแหละ นี่ อ่า ถึงบอสแล้วครับ บอสก็คือเจโดมิโน อืม มันล็อกไอ้นี่ครับ กัปตันของเรา อ่า ก็จะลำบากหน่อย อือหือ อ่า มันล็อกอีกแล้วครับ อ่า เธอนี้ทำไง ผมว่าจะใช้ skill ของอารูบิด้าครับ อ่า ลดการโจมตีของมัน อืม เพราะฉะนั้นผมจะฆ่าตัวนี้ อืม ก็ใช้ skill ของคิดครับ จากการอีสองตัวนั้น นั่นแหละ ไม่ลดเลย โอเค อ่ะ จากการตัวนี้ก่อนครับ อืม มันจะล็อกใครอีก อือหือ มันตีทีละพันเจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบฆ่ามันก่อน ก่อนที่มันจะฆ่าเรา โอ้ มันล็อกสามตัวเรา เก้าสิบเก้า เทิร์นเลยครับ แหม ล็อกไม่พอเนาะ โอ้ย จะชนะหรือจะแพ้ ขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้วครับ ถือว่าเป็นด่านที่ยากเลยนะเนี่ย สำหรับผมเนี่ย จะล็อกใครอีก อืม ล็อกกัปตันซะด้วย เออ ล็อกเพื่อนกัปตัน ทำไมเราตีเบาลงอีก ตายแล้วครับ ตีที่พันเจ็ดด้วย นี่ ไม่ล็อกให้หมดไปเลยล่ะ <laughs> อืม จะล็อกใครอีก อืม โอ้โห เออ ชนะด้วยความยากลำบากครับ อืม ก็โอเค อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วย